กินข้าวอยู่ครับ อยู่กับป๊าป๊าอยู่ กินข้าวอยู่
เฮ้ย อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย10แล้วเหรอ ทำไมยังป้อนอยู่ ไม่กินเองอะ
ไม่รู้ ไม่ที่จริงอ่ะไปกับพ่ออยู่ใช่ไหม
เออ
แม่เดินมาแม่เดินมาแม่เดินมาบอกกินข้าวแม่ไม่ได้ถามเลย
อืม อืม
ตอนนั้นคือแม่ออกข้างนอกแม่อะไรจะเดินมาเดินมาเดินมา
อืม
แกะข้าวเอาเข้าปากเลยอ่ะ
ไม่ทานเลยกินไหมหรือไม่กิน
ไม่ถามเลย
<laughs> กินอย่างเดียว
เนี่ย
แล้วหนูกินอะไรเนี่ย
กินลาบหมู
ไหนลาบหมูอยู่ไหน
อะไรนะลาบอะไรนะ
อ้าวแล้วกินได้ไงเนี่ยไม่รู้
ของแม่ก่อน
<laughs>
ถูกเลย
อะไรนะ
ลาบหมู
ลาบหมู ไหนลาบหมูเป็นยังไงดูดิ
ก็มีหมูเขาเอาไปลาบแค่นี้แหละ
ไหนหน้าแม่เป็นยังไง ลาบหมู
แม่ก็ขโมยกิน
โอเค
บ๊ายบาย
อิ่มยัง ยังไม่อิ่ม อ๋องั้นกินต่อ
บ๊ายบาย